รวยแบบไม่มีข้อแม้ ไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่มันคือภาวะของจิตที่ไม่ขาดแคลนอีกต่อไป เราถูกโปรแกรมมาตลอดชีวิตให้เชื่อว่าจะรวยได้ต้องแลก ต้องยอมเหนื่อย ต้องมีเงื่อนไข ต้องมีดวง ต้องมีเส้นสาย แต่ความรวยแท้จริงไม่ได้เริ่มต้นที่ภายนอก มันเริ่มที่สนามจิต จงอย่าถามว่าจะรวยได้ยังไง ให้ถามว่าฉันพร้อมเปิดรับความมั่งคั่งที่ไม่มีข้อแม้หรือยัง เพราะข้อแม้คือการกำหนดเงื่อนไขของจักรวาล คือการปิดพลังความเป็นผู้สร้างของตนเอง คือการตั้งล็อกไว้กับความร่ำรวยด้วยกลไกความกลัว ข้อแม้คือคลื่นแห่งการขาด เช่น ต้องมีทุนก่อนถึงจะเริ่มได้ ต้องหาเงินให้พอก่อนจะมีความสุข ต้องรอให้พร้อมก่อนถึงจะขอจากจักรวาลได้ แต่พลังสูงสุดของจิตไม่ได้ตอบสนองต่อข้อแม้ มันตอบสนองต่อสนามที่เป็นอิสระจากความกลัว รวยแบบไม่มีข้อแม้ คือการยอมให้ตัวตนสูงสุดสร้างผ่านเรา ไม่ใช่การดิ้นรน แต่คือการถอนตัวตนปลอมที่เชื่อว่า ฉันต้องพยายาม ฉันต้องพิสูจน์ ฉันต้องแลกเปลี่ยน และหันกลับมาเปิดรับอย่างไม่มีเงื่อนไข เปิดรับโดยไม่ต้องมีเหตุผล เปิดรับแม้ยังไม่มีรูปธรรม เพราะรู้ว่าความรวยคือคลื่นของตัวตนเรา ผู้ที่ร่ำรวยจริงไม่ใช่ผู้มีเงินมาก แต่คือผู้ที่จิตไม่มีร่องรอยของการขาดแคลน เพราะเมื่อจิตพ้นเงื่อนไข จักรวาลจะไม่มีเหตุผลที่จะปิดกั้น พลังจะไหลมาไม่ขาดสาย ประตูทั้งหมดจะเปิดโดยเราไม่ต้องเคาะ รวยโดยไม่ต้องรอ รวยโดยไม่ต้องแลก รวยเพราะรู้ว่าฉันคือคลื่นแห่งความมั่งคั่ง นี่คือความรวยแบบไม่มีข้อแม้ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข